บัดนี้เป็นครั้งที่24ตรงกับวันที่3ธันวาคม2568ห้ข้าพเจ้าในอนุวง,ง์เวียงพิทักขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์เรียบบูชาแด่องค์พระความปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปู่ส้ำเร็จรุ่นหลวงปู่พุ่นเดือหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาชินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสายายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายายมนต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสัมมัตาจักรวาเรสุอัดปราคัดฉันตุเทวตาสัตตมังมุนีราชัสสุนันสุขคโมกสักขโมกขะาทาังสักเคกามีจารุเปคกีลิสีขาลาตัดเตจันตลี่เขวิมาเนทีเปรละเถชาคาเมตารุวะนาคะห์เิเคหาวัตถุมหิเขเต <c oughs> ภูมมาจายันตุเทวาชาละถธละวิสเมยักขาคันทัพพระนาคาติตันตาสันติเกยังมุนีวราวะจันังสาธะวเมสุนันตุ ธรรมะสวนาดการุญยัมพ <INE> ันตาธรรมะสวนาดการุญยัมพันตาธรรมะสวนาดการุญยัมพันตาบทสวดนวมการสิทธิคาถานโมตัสสะพระคุวัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคุวัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคุวัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาติเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมอุตุสัปทานาติเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวะรังเอเตนะสัจจะวัชเอะตสัชนะโสัะเอต บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายญาสัพาพปานินังปุเรตวาปรมีสภภาพสัมโภตโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสัจวัชนะโสติเอเตนะสัจวัชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสภภาพปานินำปุเรตวาปรมีสภภาพปโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสัจวัชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสภภาพปานินำปุเรตวาปรมีสภภาพปโตสัมโพธิมุตตมาเอเตนะสัจวัชนะมาโหตุสัพพุปั บทสวดมาหาสมัยสุดเอวัมเมสุตังเอกังสมัมมย,ยังพระกบาลสเกสุวิหาราติกับปีรัตวสุสมิงมหาวันีมหาตาพิฆุสังเกนัสติงปัญจมัตเตหิพิฆุสังเกตนสติหิสัพเพเอวะอรหันเตหิทัสสะหิจารโลกธาตุหิเทวตาเยกูเย,ยนาสันนิปติตาหันติพระกบาลตังทัสษณะญาปิฆุสังกัญจั อัตโคจตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานาเอตตโหนสีอางโขพระวาสกสุวิหารติกับปีราวถุสมินมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนาสัติงปัจจัมตรเหิพิกุสัติหิสัพเพเหวะอรหันตเหิท้าสหิจะโลกาตาตุหิแทวตาเยปุยนะสนิปริตาุนติพระวันตังทัศนายาพิคุสังกัญจยานุน้มะยมปิเยนะพระขวติโนปัสังกมยามะอุปสังกมิตวาภพระวโตปสันติเกปาเจกอาถามาภาเสยญาติอาตโคตาเทวตาเสยญาปีนามาพระวามปุร ตัวทังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอธิอภิวาเทตวะเอกมันตังอัังสุเอกมันตังที่ตาโคเอกเทวตาภควัมตสันติเกออมังคาถังอภารสีมหาสมโยปวะนสมิงเทวกายังสมะขะตาคาตัมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตายะวะอปราชิตาสังกันติอัตโคอัปราเทวตาภควัมตสันติเกออมังคาถังอภารสีตตะพิขโบสบายทางสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสันติวมานตาทิค่ะเหตวะอินทรียานิรักขันติปันธิตาติ อัตโขอัปปาราเทวตาภะคะวตูสันติเกอิมังคาถังอภาสรีเชตวาคีลังเชตวาปะริขังอินทะอินอินทะคีราโอหหจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจคุมาตาสุนันตาสุสุนาคาติอัตโขอัปปาราเทวตาภะคะวตูสันติเกอิมังคาถังอภาสรีเยเกเิพุทธังสุรนังคตาเสนาเตขมิสันติอปายะโพวิงปะหายามาณูสังเทหังเทวขาอยังปะริโกเลสันติติอัตโขภะคะวายพิโคอามันเตสศเยโพเยนาพิคเวทัสสุทะสุโทโลกะทาตุสุเทวตาสันนนิิิปตตตา แต่าคตัาทางทัศนายาพิากพุสังกันจากเยปิเตพิกเขปอเฮสุ ตติตาม,มัทธานังอรหันตสสมมาส <HHH> ัมุทธาเตสมปีพระวันตานางเอตัประมาเยวะเทวตาสนิปปติตาอเหุสูงเสรยถาปีไม่ห่งเอตาระหิยะปีเตภิกขเวพะวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสสมมาสมุทธาเตสมปีพระันตานางเอตัพระมาเยวะเทวตาสนิปปติตาพะวิสันติเสยยถาปีไมหัางเอตาราหิอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตเตยิสามีภิกขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานินาง 我点。<laughs> สีโลกรมานุกัสสามิยะถาภูมามัสทัตติตาทัสิตาเยสิตาคิริขะปะลังปะหิตตาสามาหิตาปุถุสีหาว่าสารีนาโลมาหังสัพพิสัมพุทโธโอธาตัมนาสัพสุธาวิปัสสนาบนาวิราพินโยปัญจสเตยะทวาวะเนกปิลาวัตเวตโตอมันตยิสทหาสาวะเกศาสเนลระเตเทวะกายะพิกันตาเตวิชนะทัพพิคโวเตจะอัตตบะมกะลุงสุตะวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตัวละหูยานังอามานุสานาทัสนังอภเปเกสัสตัมทาคุงสหัสังอัฏฐสัตาริงสตารังเอเกสหัสสานาอามานุสานาม ตัมันต่ยิ่สิบหาสาววิเกศาสนีลาเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนะนภิกวาเยวหังกิตยิสสามีขีราหิเอนุปปสโสสตัตตาสาววิยะขาภูม,มากาปิลวัฒวาแต่โตอมันต่ ิที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตเะสัสติโนมธรมนาพิกามูพิกุณังสามิติวัาดังชะสาหัสาหิมาวตายะคานาตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตเยสัสิโนมธรมนาพิกามูพีกุณังสมิติวัาดังสาตากีราติสาหัสายะคานาตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนั้มันโตยะสัสตโนมุธัมนาพิกามูพิกุณังสมิติวัาดังอเจเตโสราสาหัสายะคานาตะวันนิโนอิทธิที่มันโตชุติมันโตวันนั้มันโตเยสัส กลุ S <S <an> ่มพิโรนาชัยไคโกเวปุลแลสานิเวสนังพินโยนังสัตสสังยักษานังปะยี่ลูปัาสติกลุ่มพิโรนาชัยไคโกโสปะคาศสมิติงวานาปุริมัจะที่สังราชาท่าตาลโถภาสาสติคันท่าพนังอธิปติมหาราชายาสทิโสปุตตาปิตาสาพรโวอินทนามามะพลาอิทิมัโตชุติมันโตนอมโตเยสสัตโนุวัฒนาภนาพิฆมุพิคุนังสมิติงวันนั้นท่าขีนันจะที่สังราชาวิรุณโหตัสภาาสติกลุ่มพันธ์ังอธิปติมหาราชายาสทิโสปุตตาปิตาสาพรโวอินทนามามะพลา อิทธิมันโตชุตริมันโตน้มันโตยศสิโนมธมนาพิกามุงพี่คุณนางสามิติงว่านังปัะชีมันจาที่สังราชาวิรูปะโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายศิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทีิมันโตชุริมันตนน้มันโตยศสิโนมธมนาพิกมุงพี่คุนางสามิติงว่านังอุตาลันจากที่สังราชากเวโตตับภาษาสติยักษานังอธิปติมหาราชายสศิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทีิมันโตชุติมันตนนมันโตยศสิโนมธมนาพิกมุงพี่คุณนางสามิต รูปะโคกูเวโลตันตาลังทิสังเจตารลเตมหาราชาสัมบันตาเจโดโลทิศสานทันละมนาถังสุวเนกับปีรวัฒเวเดสังมายาวิโนทะอากูมันจานิกาตสถานมาจากรเกนโนเวเกนุพิภูจาวิภูโตชาจันทโนกรมาเสธโหจะกินุวันโดนี่มันดูจ่ปานโทโอปานโดนี่จากเทวสุโตจามาตาริจิตตเสโนจักันทัโพนัโรราชาชจโนสัพโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะรูสุริยะวัชรไสเตจันเยจราชานุคันทภาษาลาชุพิโมทมนาพิกามุพิกุนังสาวมิติวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพะลัสัตตะลาอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาทตะลธาจะอาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคัสามิติวนังเยนาขราเชสาหาสารันติที่ภาทิชาปะขีวิสุทธิหะักขูเวหายาสาเตวะนามชาปตาจิตตาสุปนนาอิติเตสังนามังอผพายันตทานาคขราชานามาสีสุปนนาโตเขมมะมักาสิพุทโธสัณหาหิวัจ หิวเพราะว่าหยันตานาคาสุปนาสารนามังกังสูพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสามูธังอสุราสิตาภาตตโลวาสาวเสเตอินทิมันโตยะสัจโตการักกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวฆาสาเวปะจิตติจิตติจะเวปะจิตติสุจิตติจะสุจิตติจะปะหาราโทนะบุจิสหาสตันจะ พระลิปุตตานังปสัสสะเพเวโรจนามักกาสันนาหิตวาพระลิงเสนังลาหุพัทธาโมป,ปากขมุงสามารโยธานิพระทันเตภิกุนังสามิติวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวะลุณาวะลุณาเทวาโสามโมจะยะส,าาสาาัสสะทะเมตตาการุณากายิกะอากูเทวายะสัสสินโนทัศนีท่านท่ากัญาสปินา,านตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยะสัสสินโนมาทัมนาพิ่กุมพี่กุนังสามิติวะานางเวนทูจะเทวาสารีจะอสมาจะทุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรกคิตาสุเริยะสูปนิาาวุ เท่าวลาการวาสุวาสุนางวาโสโวเสโธสกโกปะคาปุรินทธโททาเสเตทดทากายาสภินานัตะวันนิโนอินที่มันโตชุตเดมันโตนะมันโตยะสัสสิโนว่าธาบนาพิกระมุพิคุณังสัภินติงว่านังอัทฐาคูสหวาภูเทวะเจ้าละมังคีสิขาลีวะอริถกาจัรโลชาจักรุมาปุพานิภาสิโนวานุนาชาธรรมาจัจจุตาจัจเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนท่าเศตเดทธาหกายาสสัพภินานัตตะวันนิโนอินที่มันโตชุตเดมันโตนะมันโตยะสัสสโนมทโนพพกััมมุุงคณาสติิว่า สมานามหาสมานามนุสามานุสุตตภิทาประตู i, สิการอาคูอาคูมโนปตูธิการอาถาคหานโยเทวาเยจาลลุหิตตวสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายเสัตติโนธาเษฐีาสายกัเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนนโตยสัตติโนมาธาาพิกมุพี่กนังสมิติวนังสุกากระลุมหาอลุนาอาคเวคะาาสาสโอธาตักัข่าปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามมตาหารักชามิสกากจายสัตตินโนทันนียางอาคาปัจุโนโยทิสาอาพิวันติธาเศรมฐี กามุงพี่กุณังสัมิติงกุณังเคมิยาตุสิตายามากัตกาญาจะยาสัตสิโนสัมพิจตกานามาเสร็จเสถทาโชตินามาจะอาสวานิมานะติโนอาคูอัตาคูปารานิมิตาท่าเสตยท่าหักายาสะเพนนาตะวันนิโนอิที่มันโตชุดิมันโตวันนั่งโตยัสัตสิโนโมทัมนาพิการุงพิ่กุณังสัมิติงกุณัง สัตเทเทเทวานิกายาสัพเพนานตตะวานิโนนามันวาเยนะอคันฉงเยจันเยสัตถิสาสหัดปาวุฒาชาติมักีลาโอคตินะมานาสวังท่าเขมกขตาลังนาคันจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปะละมาโตจักปุตตะอิทิมาโตสาสันดังกูมาโรติโสจักโสปะคัสมิติงวะนังสหัดสภามาโลกนังมาพภมาพิติตติอุปปัปปโนผิชุติมันโตพิสมากายโยเยสัตสิโตทาเสษสัอิสระอากูปเจกวะวะสวัตติโนเตสัญจามัชโยอาคหะริโตปริวาริโตเตจสัพพเอภิกันเรสินัพเนะะอัพ อราเขนาะพันธะมาัทุโวสัมมันตาปริวารีถาบอบมุนจิตะโกูจีนันอิติตถามหาเสนกันหาเสนอาอภิสายิปานินาตตะละมาห์หจรัลังกตวานะเพราวังรัยะถาปาวุสโกเมโคนะยันโตสุวิชุโกตถ,ถาสุป,ปจ,จุทาวติสังกุโตอาสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญาเยาวะวิกิตวานะจก,กุมาตโตอมันตาเยสถาสาวะเกสัจเนระเต,าาเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขะโว เตจะอัตตปมักกลุงสุตว่าพุทธศาสนาวีตะลาเคหิปกามงในสังโรมันปิอินชยงสเพวิชิตสังขามาพยาตีตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกตาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยญะปการนะโมเมพุทธเตชะสาระตนะตะยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานาลายะปาราเมสุลาสิทธิพมมาจากอินทาจาก จตุโลกาคัมภีรักขาการะมุธาภูตุงคังคาจัสพัมะชัยยะประสิทธิภาวันตุเตชัยยะชัยยะทอรณนิทอรณนิอุทัติอุทัตีนัทีนัทีชัยยะชัยชาขะคนละตนละนิใสนิไรใสเสนะเมรุราชชัพลละพนอราชีชัยยะชัยยะคัมภีละโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจะภูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุ ทาทานะมุขาชาชายะชยะวะลุนณนะมุขาสาาัตตายยชายะชยะจำปาทินาคะกุระคันถกชยะชยะคัตชะคนณนะตุลงสุกะละูละุชงศีหะพยัคาทีปาชายะชยะวะลุนนะมุขยาตา,าชิตะชิตะเสนาลีปุณสุพิ สุดที่น้อละดีชัยยะชัยะสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยะทอละนีตะลเลสธาสุชัยยะชัยยะชัยยะทอละนีสันติสาทธาชัยยะชัยยะมังกาละลัญญาภาวะเขชัยยะชัยยะวะรุนนาญเขชชัยยะชัยยะลักขเสสุักภุชเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทะะนาชัยยะชยยะราชาธิราชชัยชัยยชัยยะปอยธวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธะสาวังชัยยะชยยะมาเห สุโลหะโรหาลินเทวาชัยาะชัยยะ,ยยะปัมมาสุรักโขชัยะชัยยะ,ายยะนาโควิรุณหะโกวิรูปโขจันทิมาล้ว,วิอินโทจะวะอินโทจะเวนะเตยโยจะก,กุเวโลวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลท่าตาลัตโถท่าตารัาตารกโกอัฏฐาละสมาหาเทวาสิทธิตาปะ สัทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโคจะทะปปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชนะชัยยะสดิพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธาศศิรีมาโตอย่างมารัจสัจะปาปีมาโตปานาชโยอุน สายามโพธิมันเดย์ปโมทิ่ตาชัยยตะตถาพระมคณาเหมเฮสีโนชัยโยปิพุทธท่สะะสิริมาโตะอายามาละเสจจปาปิมาโตะ巴拉ชโยอุโคสายามโพธิมันเดย์ปโมทิ่ตาชัยยตะตถาอินทคณา,าเหมเฮสีโน <c oughs> ชัยโยปิ พุทธศาสิลีมาโตอายัมาและสัจจปาปิมาโตป巴ราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชายาตตาเทวคณามหิสโนชาโยปีพุทธศาสิลีมาโตอายัมาและสัจจปาปิมาโตป巴ราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชายาตตาสุปันนาคนาเมหิสโนชาโยปีพุทธศาสิลีมาโตอายัมาและสัจจปาปิมาโตป巴ราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชายาตตานาคคณามหิสโน ชายโยปิพุทธะสัจสิริมาโตอายามาราสัจจปาปิมาโตปาราเชโยอุโคสยามโพธิมันณีปโมทิตาชยะตาธาสัพพมัคะนาไมเห็นสีโนชยันโตโพธิยามโมเลสักญานังนั้นที่วตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยะสุชยามังคะเลอาปาราชิตตาปนังเกสีเสปะถพิโปคะเลอภิเสเกสภะพู้ทานังอาคัปโตปาโมทติสุนาขัตังสุมังคะลังสุปะทาังสุหุติตังสุขโนสุโมุตโตจะสุยิทังธรรมะปัญญาลิสุปะทักขีนางกายะกรมังวาจักรรมังปะทักีนางปะทักีนางมโนกรามังป อัฏฐรัตตาสุขีตาวิรุณหาพุทธศา,าสนีอโลคาสุขิตาโหตัสสหสัพพะไอสัพเพหิยาติพิสุดันตุพลโตเยเทวาอัสมิงทานิอัทิคตาทีคายุกาสตาโหตุสนตุสุขิตาโหตุสัพพะตาลักขันตุสัพพะตัตนานักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนราถายุต,ตากาเลสัพ วัดสันตุวัดสังวัดสาวะราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตังสุขังอรหันตุยะถาระแหังบทสวดธรรมะนิยามะสุตังเอวัมเมสุตังเอกัางสามัญพัควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอานากปินทิกัสอาราเมตัตตะโขพัะวาพิกุอัมเตสิพิกขะโวพระทันเตติพิก เตพิกุพัคขวโตปัจจะสสูงพัคขวะเอตตะทวโจอุปาทาวาพิกขเวตถาคตาตานังอนุปาทาวาตถาคตาตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเพสังขาระอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธิอภิสัมเณติอาพิสัมพุทธวสามิอภพิสัมเณรวะอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตะเปติวิวารติวิภัชติอุตานิแกโลติสเพสังขานะอนิจจติอุปาทาวาพิกขเวตถาคตาตานังอนุปาทาวาตถาค ตานังทิตาวะสาทาตุธรรมะทิตาตาธรรมะนิยามาตาสัพเพสังขาราทุขาติอะตังตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธชิตตวะอภิสัมเมรตวะอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวาลติวิภะชติอุตานีกาโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิก กเวแต่ฐานตาตานังอนุปปาทาวาแต่าคตาตานังที่ตาวะสาทาตุธรรมะที่ตตาธรรมนิยามตาสัพพพธรรมะอนัตตาติตังแต่าคตวอภิสัมพุทธชาติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธชิตตาวะอภิสัมเณตตวะอจิขติเทเสติปัญญาเปติปตะเปติวิปัลติวิพัตชติอุตานีกะโรติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิท้ามะโวจักภาคาวตแตตมะนาเตพิขูภาคาวโตุาสีตังอภิันทุติ บทสวดพระเทการัตตะขาถาวงเล็บไปอดตติตังนานาว่าคะเมย์ย่นปฏิกังเขอนาคตางบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพองถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทาตีตามปะาหินนันต่างอัปตัญจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะยโยธามังตะตัตตัตตบปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิถานะ มนุวะพรลูงหาเยผู้ใดเห็นทำอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นจะเก่นอย่างจำแดกไม่งอนแก่นคอนแคนขอควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเชว่ากิจว่าตับปัง โกชัญญามะาน,านังสุเวความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังฆานันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสาหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันทิตังตังเวพาเทกะรัตโตติสันโตอาจิกะเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเปลี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกีดิดการทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนลาทตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวก ขปัจจเวกขณะวงในแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจละรูปธรนมำททั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจละรูกธรนมำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวิตัางชีวิตเป็นของไม่ย่าง อวัตสังมะยามาริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะละนะปะริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมะนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะละนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่คนที่จะสังเวชอะยังกายโยอัจจิลังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอะเปตวิญญาโนขันปัสจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วที่เสษสติจากนอนทับปะทวิงเครื่องแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวังฝ่าดุด,ดังว่าท่อนไม้และท้องฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ม่ได้อนิจาว่าแต่สังขาราสังขัรทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปาทาอุปาทะวะยะทำมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโข,ขความเข้าไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายก็เป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะ รันติจะสั์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวาหาังมะลิสามิเราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกันนาติเมเอทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสดเมตาย,ยัางกินจิยังกินจิกุศลังกัมมังสัพเหหิพระเตหิกะตังปุลยังโนอ,งอนุมโมทันตุ สุนันตุผลตเยเทวาอสงธานิอาทิฆาตาทีคายุกาสัทตาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปรมมุจจนตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปรมมุจจนตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปรมมุจจนตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปรมมุจจนตุสัพเพปิสาสัพเพยกาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปรมมุจจนตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุขิตาหุนตุทุกขาปรมมุจจนตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุทุขาพรหมมุจจนตุสัพเพเทวา สามัตตินังสัตติฉันตุโมบทสวนบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติภะคะวาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสีนิทุเปฆะเลโพธิฆาเลแตหิงตาหิงตาธรรมะทานีนะพ่อมันตุผู้ชิดาดตุทิงกลอนติทะวิหาระมันทะเลเทหลังจากมัชยนะวะคะจะพิฆะโว ซาลามิการานาปฏิยูปัสสะคารามาจเตสานิขามาจอิสนาสัปนักพุทธสุคิตธรรมวันตุเตชาลาผู้ชาเยปิจะอันทัศมภาวะสังเทธาชาติอัตโตโวปฏิการนิยานิการธรรมะวังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกะรุนตุสังขยังธาตุจีลังสตังนรโมธรรมธาลาจัปุกขนาสังโฆหตุสมะโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเพรักขตุสัตธรโมสัพเพปิธรรมาจาริโนวุฒิงสัรมปะปุเนยามะธรรมเเอริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปะ ปาณิโนพุทธศาสนาสมาทารังประเวชนตักาเลเทวปวัสตุพุทธิภาวายะสัตตานังสาม,มิททางเนตุมิธนิงนามาตาปิตาจะอัตตราชังนิจ,จังรักขันตุรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมีนาราชโานประชังรักขันตุสัพพา เทวตาอุโยชนะคาถาบทสงเทวราทุกขปตาเจนีทุกขาพยาปตาเจนีพยาโสกปตาเจนีโสกับคนตุ่ยสเปปิปานิโนเอตาวาตาจะอเมหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสเปย์เทวานุโมทันตุสัพพะนัมปะสิทธิทิยาทานังท่านตุตุสกายาสีลานละคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหคนตุคาชันตุเทวตาคาตาสุมังคนคาถาคนตุสัพพังสุมังคันละละคันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสติหคนตุนี้ลันตานังสเปย์พุทธาหคนตุสัพพังสุมััังคละตุสพ สัพ States, สพะเทวตาสัพพะธมานุภาเวนะสดที่หุนตูนิลานตะลังนตูสัพพังสมาลคันอะลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขารุภาเวนัสดที่หอนตูนิลานตะลังสัพเพพุทธาพระปัตษปัจเจกานันจยางพลังอรหันตานันจเตชะนาลขามมณมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตชนาลขามมิสัพโสสัพเพพุทธาพระลัปัจเจกานันจยางพลังอรหันตานันจเตชะนาลขามมัมิสัพโสสัพเพพุทธ มรรคมหาธรรมนิส <Net> ัพพโสสัพเพพุทธาพระปตารปฏิจการนันจะยังพลังอะหันตานันจเตชนาละขันรมาธรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตารปฏิจการนันจะยังพลังอะหันตานันจเตชนาละขันรมาธรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตารปฏิจการนันจะยังพลังอะหันตานันจเตชนาละขันรมาธรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตารปฏิจการนันจะยังพลังอะหันตานันจเตชนาละขันรมาธรมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายพระพุทธมวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อำก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเิริกิจพระบรมบรมราาชินีนาพระบระมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคาลัยขออนี้งส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งวกร่ปลอดภัยจากทุกสุขโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากจนขอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ ความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดสรษธีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวกที่สามสิ่งอบบเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอุญทานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํนนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการ